คำนี้คือคำว่า วิหารก็คือสถานที่ที่สร้างขึ้นนะคะเพื่อประดิษฐานพระพุทธรูปนั่นเองนะคะเราเรียกว่าวิหารนั่นเองนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูคำนี้ต่อ คำว่า พระพุทธรูปก็คือ สัญลักษณ์ที่แทนองค์ พระพุทธเจ้านั่นเองนะคะเป็นพระพุทธรูปอ่านออกเสียงอีกทีสิลูก พระพุทธรูปอ่ะคำนี้ค่ะ คำว่า วัดโพ เก่งมากค่ะลูกและคำนี้อ่านว่า ตำนานตำนานก็คืออะไรคะ ตำนานก็คือ เรื่องเล่าต่อกันมาคล้ายๆกับนิทานนี่แหละอย่างเช่นตำนานเรื่องยักษ์วัดแจ้งกับยักษ์วัดโพ ยักษ์วัดโพเนี่ยเป็นยักษ์เล็กยักษ์วัดแจ้งเนี่ยจะเป็นยักษ์ตนใหญ่ ยักษ์คืออะไร ยักษ์คือคนใช่ไหม ไม่ใช่ยักษ์คืออมนุษย์ชนิดหนึ่งที่กินเนื้อเป็นอาหารนั่นเองนะคะตำนานเล่ากันว่า ยักษ์วัดแจ้งกับยักษ์วัดโพเนี่ยเป็นเพื่อนรักกัน อยู่มาวันหนึ่งยักษ์ วัดโพไปขอยืมสตังค์ยักษ์วัด แจ้งนะคะไปขอยืมเสร็จแล้วยักษ์วัดแจ้งมาขอ มาทวงตังคืน ยักษ์วัดโพไม่มีให้ก็เลยท้าตีท้าต่อยกันเพราะว่าอยู่คนละฝั่งแม่น้ำนะคะอยู่ฝั่งธนบุรีกับฝั่งพระนครนั่นเองนะคะพอท้าตีท้าต่อยกัน แล้วก็เกิดอะไรขึ้นคะ ต้นไม้หักล้มจนกระทั่งกลายเป็น ท่าเตียนนั่นเองนะคะอันนี้คือสิ่งที่คุณครูอยากให้เด็กๆได้เรียนรู้ต่อไปคำนี้คือคำว่า ศาลารายนะคะศาลารายก็คือศาลาที่สร้างอันเล็กๆที่ล้อมรอบ โบสถ์นั่นเองพระอุโบสถนั่นเองเห็นไหมคะไอ้องค์อันเล็กๆอย่างเงี้ย เป็นสิ่งก่อสร้างนะคะ ต่อไป คำนี้ค่ะ คำว่า พระอุโบสถก็คือสถานที่ทำสังฆกรรมของ พระสงฆ์นั่นเองนะคะ ต่อไป คำนี้ค่ะ ตุ๊กตาจีนก็คือ อะไรคะ ตุ๊กตาที่ทำจาก หิน มาจากเมืองจีนด้วยนะคะแล้วก็เรียกตุ๊กตาจีน ต่อไป คำนี้ล่ะ กับ ยักษ์ที่คุณครูบอกว่าเป็นอมนุษย์ชนิดหนึ่ง นะคะแล้วก็กินอะไรเป็นอาหาร กินอะไรเป็นอาหารนะคะเนื้อนั่นเองนะคะต่อไปคำนี้ค่ะ ไม้ค้อนที่อยู่ในเรื่องยายกะตาไม้ค้อนเป็นไงคะลูก ไม้ค้อนเป็นไงหลานไปขอความช่วยเหลือจากไม้ค้อนบอกให้ไม้ค้อนไปทำอะไรนะ ไปย้อนหัวหมาหรือหัวสุนัขนั่นเองก็คือไปตีหัวนั่นเองนะคะแต่ไม้ค้อนยอมทำไหม ไม่ยอมทำนะคะ คำนี้ล่ะ คำว่าธนูธนูก็คือ อาวุธคู่กายของนายพรานที่ใช้สำหรับล่าสัตว์นั่นเองนะคะมีคันธนูแล้วก็มีลูกธนูนะคะเด็กๆลองดูนี่คือคันธนูนะคะ แล้วก็ลูกธนูจะเป็นอะไรคะเป็นไม้แหลมๆนะคะใช้สำหรับยิงสัตว์นะคะต่อไป คำนี้ล่ะ คำนี้คำว่า ทนานทนานคืออะไรคะ เครื่องตวงชนิดหนึ่งทำจากกะลามะพร้าวนั่นเองนะคะกะลามะพร้าวที่เวลามะพร้าวสุก นะคะเขาก็จะเอาเนื้อข้างในออกแล้วก็ เป็นไงคะใช้กะลานี้ในการตวงของแห้งที่คุณครูทรงสมรบอก นะคะ เวลาตวงของแห้งตวงอะไรได้บ้าง ตวงข้าวตวงอะไรได้อีกคะ ตวงถั่วตวงงานั่นแหละค่ะแล้วที่ยายกะตาบอกว่ากามากินถั่วกินงาเท่าไหร่คะ7 เมล็ด7 ทนานนับไป7 ทนาน นับไป7กะลาเนี่ยแหละ นะคะ ต่อไป เด็กๆได้เรียนรู้คำเหล่านี้ไปแล้วเด็กๆสังเกตไหมคะว่าคำที่คุณครูให้มา บางคำอ่านตรงตัวบางคำ อ่านออกเสียงเป็นไงคะลูก สะกดด้วยตัวพยัญชนะตัวอื่นแต่อ่านออกเสียงอีกตัวอย่างเช่นคำว่าอะไรคะ อย่างเช่นคำว่า วิหารเราออกเสียงตัวอะไรคะลูก เราออกเสียงตัวอะไรคะ นอหนูนอหนูนะคะนอหนูเราออกเสียงนอหนูแต่เราสะกดด้วยตัว รอเรือนั่นเองเวลาอ่านออกเสียงคุณครูถึงบอกเด็กๆว่าเวลาอ่านให้ชัดนะคะวิหาร นี่คือคำอ่าน นะคะอ่านออกเสียงกี่พยางค์ กี่พยางค์คะ สองพยางค์หรือคำว่า เจดีตัวไหนเราไม่ออกเสียงคะลูก ตัวไหนเราไม่ออกเสียงคะ ยอยักษ์นั่นเองทำไมเราถึงไม่ออกเสียงยอยักษ์ มีไม้ทันตคาตกำกับนั่นเองเราถึงไม่ออกเสียงเพราะฉะนั้นเด็กๆต้องสังเกตด้วยนะคะเวลาอ่านคำนะคะอ่ะวันนี้นอกจากจะมีคำเหล่านี้มาให้เด็กๆแล้วยังมีเพลงยักษ์มาฝากเด็กๆด้วย เพลงยักษ์คุณครูว่าเด็กๆเคยฟังแล้ว เรามาดูที่เพลงยักษ์ที่คุณครูรัชนีพรชอบเอามาฝากเด็กๆตอนป.1 ยังจำได้ไหมคะ ถ้าจำได้น่าจะร้องได้ ยักษ์ไม่ไป
ยักษ์ยักษ์ยักษ์เรามารู้จักยักษ์กันดีไหม ยักษ์คิ้วยักษ์เอวยักษ์ไหลไม่ใช่ความหมายของคำว่ายักษ์ ยักษ์ยักษ์ยักษ์เรามารู้จักยักษ์กันดีไหม ยักษ์คิ้วยักษ์เอวยักษ์ไหลไม่ใช่ความหมายของคำว่ายักษ์
ยักษ์ก็คืออมนุษย์ ชอบให้มนุษย์เส้นสวงบูชา ตัวดำลำใหญ่หนักหนา มีเขี้ยวออกมาเป็นยักษ์โลโซ ยักษ์หล่อยักษ์สวยก็มีเป็นยักษ์ผู้ดีเรียกยักษ์ไฮโซ ยามใดโมโหโทโส เขี้ยวจึงโผล่ออกมาให้เห็น
ตอนเป็นคนเป็นคนมักโกรธนิดหน่อยก็โกรธไม่ค่อยใจเย็น เอาใจยากเย็นแสนเข็ญจึงต้องลำเค็ญมาเกิดเป็นยักษ์ถ้าใครมักโกรธก็ต้องเกิดเป็นยักษ์ถ้าใครมักโกรธก็ต้องเกิดเป็นยักษ์ถ้าใครมักโกรธก็ต้องเกิดเป็นยักษ์
ยักษ์ก็คืออมนุษย์ ชอบให้มนุษย์เส้นสวงบูชา ตัวดำลำใหญ่หนักหนา มีเขี้ยวออกมาเป็นยักษ์โลโซ ยักษ์หล่อยักษ์สวยก็มีเป็นยักษ์ผู้ดีเรียกยักษ์ไฮโซ ยามใดโมโหโทโส เขี้ยวจึงโผล่ออกมาให้เห็น
ตอนเป็นคนเป็นคนมักโกรธนิดหน่อยก็โกรธไม่ค่อยใจเย็น เอาใจยากเย็นแสนเข็ญจึงต้องลำเเข็นมาเกิดเป็นยักษ์ ถ้าใครมักโกรธก็ต้องเกิดเป็นยักษ์ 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 อย่าเป็นยักษ์เลย แม้มีฤทธิ์เพียงไหน ทำใจให้สดใส จะได้ไม่เกิดเป็นยักษ์ ยักษ์ ยักษ์
เป็นไงคะ ไหนใครอยากเกิดเป็นยักษ์บ้าง ใครที่ชอบขี้โกรธเพื่อน มาแล้วถึงว่าสิคะ เป็นไงคะ หน้าตาของคนที่ชอบขี้โกรธจะเป็นไงสวยไหม ไม่สวยไม่หล่อเพราะฉะนั้นก็บอกว่าอย่าขี้โกรธนะคะอย่าขี้โกรธแล้วก็อย่างอนเพื่อนบ่อยๆอยากฟังอีกรอบไหม ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวเราต่อกับคำน่ารู้ต่อนะคะ
ยักษ์ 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 เรามารู้จักยักษ์กันดีไหม ยักษ์คิ้วยักษ์เอวยักษ์ไหลไม่ใช่ความหมายของคำว่ายักษ์ ยักษ์ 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 เรามารู้จักยักษ์กันดีไหม ยักษ์คิ้วยักษ์เอวยักษ์ไหลไม่ใช่ความหมายของคำว่ายักษ์
ยักษ์ก็คืออมนุษย์ ชอบให้มนุษย์เส้นสวงบูชา ตัวดำลำใหญ่หนักหนา มีเขี้ยวออกมาเป็นยักษ์โลโซ ยักษ์หล่อยักษ์สวยก็มีเป็นยักษ์ผู้ดีเรียกยักษ์ไฮโซ ยามใดโมโหโทโส เขี้ยวจึงโผล่ออกมาให้เห็น
ก็เป็นคนมักโกรธนิดหน่อยก็โกรธไม่ค่อยใจเย็น เอาใจยากเย็นแสนเข็นจึงต้องลำเค็ญมาเกิดเป็นยักษ์ ถ้าใครมักโกรธก็ต้องเกิดเป็นยักษ์ ถ้าใครมักโกรธ